มาค่ะพี่น้องนะสำหรับในมื้อนี้หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ไปทำการแสดงนะคะอยู่ทางชัยภูมิค่ะพี่น้องนะคะนี่วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านวังม่วงนะคะตำบลหนองโพนงามอำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะพี่น้องจังหวัดชัยภูมินะคะสำหรับผู้ใดที่ว่าอยู่ไกลก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ว่ากันมาอ่าสำหรับทาง นี่แหละสำหรับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะก็ให้แบบสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็ขอให้มื้อนี้นี่ปลอดฟ้าปลอดฝนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เดินทางไปก็ขอให้แบบ ได้เบิ่งแบบบ่ต้องกังวลในเรื่องของฟ้าฝน เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็ไปส่งกำลังใจกันหลายๆนะคะแต่ว่ากันว่ามื้อนี้นี่คนนี่น่าสิหลายเลยค่ะพี่น้องเบิ่งจากแบบหลากหลายช่องที่เพิ่นได้มีการถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าสิกำลังกำลังสิเริ่มแล้วล่ะนะคะเพราะว่าปกติแล้วเพิ่นก็น่าจะเริ่มประมาณ สามทุ่มเนี่ยนะคะพี่น้องสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณนี้ล่ะนะคะก็อ่าต้องรอต้องอันนี้ก็แล้วแต่อ่าแล้วแต่แบบสถานการณ์นำเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่าอยู่ใกล้ก็ไปส่งกำลังใจได้นะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ บ่ได้สิมาเว้าถึงเรื่องคิวการคิวงานนะคะแต่ว่าสิมาเว้าถึงเรื่องโชคเรื่องลาภคือเก่าเหมือนเดิมนี่ล่ะนะคะสำหรับในมื้อนี้ว่ากันว่าทางด้านพี่ปอมแปมค่ะพี่น้องก็ได้มีการไปถ่ายบรรยากาศหน้างานให้เฮาได้เบิ่งกันนำนะคะหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสำหรับพี่ปอมแปมเพิ่นก็อ่าเป็นศิลปินของลำเพลินโชว์แต่ว่ามื้อนี้นี่อ่าก็น่าสิบ่มีงานบ่หรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันนะคะเพิ่นก็เลยได้มีการมาถ่ายอ่าคลิปอยู่หน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ล่ะได้มาพ้อกับอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องก็ กวนกันหยอกกันคือเก่านั่นล่ะนะคะแต่ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ดีๆน้องก็ได้หลุดตัวเลขนี้ออกมาค่ะพี่น้องเอา ฟังไปพร้อมๆกันนะคะฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่าอุ๋งอิ๋ง น้องได้หลุดตัวเลขใด นะคะ
เจ็ดสิบห้า
เอากะเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ด
นั่นเลขนี่กับ อุ๋งอิ๋งบอกแล้ว
พี่ปอมแปม ด้วยเหรอ ขอบคุณก็มา สวยจังเนาะ
หนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน กระดาษสิบแปดแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเจ็ดแปด พี่แปมตีเลย พี่แปมตีเองน้องไม่ได้บอกค่ะพี่แปมตีเองพี่แปมพูดเองเพราะว่า เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน สิบแปดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหนึ่งเจ็ดแปด
ไปสิบ้าเพื่อนภาษา
ปีแล้วเขาเลยเจ็ดสิบห้า
เอากะเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ด
นั่น
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มีการหลุดปากออกมาค่ะพี่น้อง นะคะ อุ๋งอิ๋งหลุดปากแบบบ่รู้ว่าน้องเผลอหรือว่าอิหยังจั่งใดนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งก็อย่างที่หลายคนพากันได้ทราบดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งอายุสิบแปดย่างสิบเก้านะคะสิบเก้ากะในปีนี้นี่ล่ะนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็บอกประมาณว่าหล่าอ่าสิบแปดปีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องบอกกับพี่ปอมแปมหล่าสิบแปดปีนะคะแล้วก็น้องว่าประมาณว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่คือตัวเดียวกันเองประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะแล้วคันบอกว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคือตัวเดียวกันพี่ปอมแปมก็ได้ตีว่าหรือว่าสิเป็นเจ็ดแปดนะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งอายุสิบแปดปีนะคะแล้วเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคือตัวเดียวกันนะคะอาจจะเอาเลขเจ็ดมาแทนเลขหนึ่งก็เลยสิเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดบอเอาอันนี้ก็น่าคิดเนาะพี่น้องเนาะนะคะอันนี้ก็พี่ปอแปมก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งบอกเลขพันนะพี่น้องก็ถือว่าเป็นที่ว่าจังไดล่ะนะคะการหลุดปากของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะเชื่อว่าหลายคนนี่จดจ่องอยู่แล้วค่ะพี่น้องว่าจะเป็นการหลุดปากนะคะหรือว่าจะเป็นการที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการไปสัมผัสตัวเลขอะไรก็ตามเนาะพี่น้องเนาะนะสำหรับพี่ปอแปมก็ถือว่าน่ารักเสมอค่ะพี่น้องน่ารักกับอุ๋งอิ๋งเสมอนะคะในมื้อนี้นี่แอดมินก็บ่แน่ใจนะคะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เพิ่นมีคิวงานทำการแสดงอ่าบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่น่าสิมีค่ะพี่น้องเพราะว่าคันคันมีนี่พี่ปอแปมเพิ่นก็บ่คือสิบ่ได้มีการมามาถ่ายหน้างานเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิบ่ได้มีการมาถ่ายหน้างานนะคะแต่ว่าสำหรับในมื้ออื่นค่ะพี่น้องนะคะในมื้ออื่นสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่เหมือนสิมีคิวการคิวงานทำการแสดงนะคะเป็นงานบุญบั้งไฟค่ะพี่น้องวัดหนองเสม็ดนะคะตำบลไทยสามัคคีอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ว่าซั่นเถาะนะคะนี่สำหรับผู้ใดที่อยู่ไกลก็ไปส่งกำลังใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่มื้อนี้ก็น่าสิบ่ได้มีคิวงานทำการแสดงนะคะแต่ว่าสาวน้อยนี่เอิ้นว่ามีทุกมื้ออีหลีค่ะพี่น้องนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจให้นะคะก็ยอมใจนะยอมใจอีหยังว่าแต่ยอมใจอุ๋งอิ๋งยอมใจทีมงานสาวน้อยอีหลีค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นบ่เมื่อยกันบ่หือนะคะคิวงานหลายอีหลีแทบสิแบบบ่ได้มีเวลาพักผ่อนเลยเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่คันเต็มที่นี่มื้อพักผ่อนมื้อเดินทางกันอาจสิมื้อเดียวค่ะพี่น้องนะคะคันเต็มที่อีหลีเด้นะคะเอิ้นว่าแน่นอีหลีนะคะแล้วก็ใกล้แล้วค่ะพี่น้องนะคะคันเข้าสู่ฤดูฝนนี่ใกล้ที่แบบอ่าในช่วงนี้คณะหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็สิมีการนี่ล่ะปิดฤดูกาลนะคะก็สิมีการปิดฤดูกาลเพราะว่าก็คือจังว่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะคันตกลงมานี่ก็ถือว่าเป็นอ่าสิว่าจั่งใดล่ะเป็นอ่ เหตุให้แบบ อาจจะเฮ็ดให้เวทีพังก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะนั่นก็ถือว่าเกิดความเสียหายหลายอย่างเอาโลดละนะคะนี่ล่ะเป็นหยังคณะหมอลำจั่งต้องมีการปิดฤดูกาลในช่วงฤดูฝนก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะพี่น้องป้องกันไว้ก่อนวันเถาะนะคะแล้วสำหรับบอสโจเพิ่นก็ยืนยันค่ะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมีการปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน นะคะยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะซึ่งก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้ว เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้ว นะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะอ่าสำหรับ ทางสาวน้อยลำเพลินโชว์แอมมี่ก็บ่แน่ใจนะคะว่าปิดฤดูกาล สิ้นเดือนนี้บ่ก็คืออ่าสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้หรือเปล่าอันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อ่าต้องต้องรออ่าฟังอีกทีหนึ่งวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าชัดเจนนะคะก็ถือว่าชัดเจนวันเถาะนะคะนี่อย่างที่แอดมินได้บอก เอฟ ซี แฟนคลับไปเมื่อข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งน้องก็หลุดปากออกมาอย่างชัดเจนเลยวันเถาะนะคะว่า นี่ล่ะหลาอายุสิบแปดปีนะคะหลาอายุสิบแปดปีแล้วก็เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่คือตัวเดียวกัน เลขหนึ่งเลขเจ็ดนี่คือตัวเดียวกันซึ่งคันอุ๋งอิ๋งบอกว่าสิบแปดปี นะคะ คันเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดคือตัวเดียวกันอาจจะแบบ เปลี่ยนจากเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดก็ได้จังซี่แม่ก็เลยสิเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดบ่อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาวันเถาะพี่ปอมแปมแบบโอ้ยดีใจบักคักเลยค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋ง อยู่ดีน้องก็ลงเว้าตัวเลขออกมาเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นน่ะกะมานไผมานมันวันเถาะขอให้คนที่ได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ค่ะพี่น้องโชคดีโชคมาสู้ผู้สู้คนนะคะเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปสักนิดสักก่อนเนาะค่ะว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ